สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการขับร้องเพลงกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาของวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนหลักการขับร้องเพลงกันก่อนนะครับ 1. ฝึกออกเสียงเนื้อร้องตามลักษณะคำประพันธ์ให้ถูกต้องชัดเจน 2. ฝึกออกเสียงเนื้อร้องตามจังหวะของเพลง 3. ฝึกออกเสียงเนื้อร้องตามทำนองของเพลง 4. ฝึกร้องเพลงให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนอง และ 5. แสดงอารมณ์สีหน้าท่าทางให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเพลง เช่น บทเพลงที่มีความสนุกสนาน ควรร้องด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เพลงที่เราจะมาฝึกร้องในวันนี้ คือเพลงมาร์ชนักเรียนกทม นักเรียนฝึกร้องตามครูก่อนทีละบรรทัดนะครับ พวกเราเหล่านักเรียนกทม ไม่รีรอร่ำเรียนเพียรศึกษา เราพร้อมพักรักงานการกีฬา มีวินัยนำพาสามัคคี พวกเราเหล่านักเรียนกทม ไม่ย่นย่อรวมพลังสร้างศักดิ์ศรี เชิดชูชนทำตนเป็นคนดี เพื่อชาติพลีสร้างไทยวัฒนา มาพวกเรามาด้วยศรัทธาดลใจ เข้มแข็งเกรียงไกรเทิดทูนไว้บูชา ศาสตร์กษัตริย์ชาตินั้นดังวิญญา ช่วยพัฒนาประชาธิปไตย ซ้ำท่อนนี้อีกหนึ่งรอบครับ มาพวกเรามาด้วยศรัทธาดลใจ เข้มแข็งเกรียงไกรเทิดทูนไว้บูชา ศาสตร์กษัตริย์ชาตินั้นดังวิญญา ช่วยพัฒนาประชาธิปไตย ใจงามตามคำสอน อันมารดอนบิดาอาจารย์ให้ ยุติธรรมซื่อสัตย์ประหยัดไว้ น้อมนำใจชาติไทยให้ถาวร ซ้ำท่อนนี้อีกหนึ่งรอบครับ ใจงามตามคำสอน อันมารดอนบิดาอาจารย์ให้ ยุติธรรมซื่อสัตย์ประหยัดไว้ น้อมนำใจชาติไทยให้ถาวร ต่อไปเรามาฝึกร้องพร้อมกันทั้งเพลงเลยครับ
พวกเรานักเรียนกทม ไม่รีร เรื่องเรียนเพียรศึกษา เราสมัครรักงานการกีฬา มีวินัยนำพาสามัคคี
พวกเรานักเรียนกทม ไม่ย่นย่อรวมพลังสร้างศักดิ์ศรี เชิดชูชนทำตนเป็นคนดี เพื่อชาตินี้สร้างไทยให้วัฒนา มาพวกเรามาด้วยศรัทธาดลใจ
พวกเรามาด้วยศรัทธาดลใจ เข้มแข็งเกรียงไกรเทิดทูนไว้บูชา ศาสตร์กษัตริย์ชาตินั้นดังวิญญาช่วยพัฒนาประชาธิปไตย มาพวกเรามาด้วยศรัทธาดลใจ เข้มแข็งเกรียงไกรเทิดทูนไว้บูชา ศาสตร์กษัตริย์ชาตินั้นดังวิญญา ช่วยพัฒนาประชาธิปไตย ใจงามตามคำสอนอันมารดอนบิดาอาจารย์ให้ ยุติธรรมซื่อสัตย์ประหยัดไว้ น้อมนำใจชาติไทยให้ถาวร
ใจ
ใจงามตามคำสอนอันมารดอนบิดาอาจารย์ให้ ยุติธรรมซื่อสัตย์ประหยัดไว้ น้อมนำใจชาติไทยให้ถาวร
น่าจะร้องได้ไม่ยากใช่ไหมครับ โดยเฉพาะนักเรียนกทมทุกคนอย่าลืมไปฝึกร้องเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปการสอนนี้ ครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจรับชม สวัสดีครับ